ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดจะพา FC ไปสัมภาษณ์พ่อทัดนะคะ ซึ่งเพิ่นมีเส้นกับจอมปลวกนะคะ จอมปลวกกลางป่าช้าเพราะว่าเพิ่นเข้าไปในป่าช้าไปขอเลขนำจอมปลวกใหญ่นะคะ หรือบอกกับจอมปลวกผีไม่ยิ่งเนาะค่ะ เพิ่นจะถือประจำนะคะพ่อทัด เมื่อนี้กะยินข่าวว่าเพิ่นได้สองงวดสามงวดแล้วนะคะ ติดติดๆกัน งวดนี้ก็บ่พลาดที่จะ สอบถามฝาก FC คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพา FC เข้าไป สัมภาษณ์พ่อทัดนะคะ ว่าเพิ่นไปจอมปลวกมื้อเช้านี้เพิ่นไปแต่เช้าแล้วนะคะ เพิ่นสิได้ตัวใดเป็นแนวทางมาฝาก FC เนาะค่ะ ค่ะ เขามาแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าเด้อค่ะ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีกะจะนำเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าชอบในคลิปนี้ก็ตามเข้าไปฟังนำกันเนาะค่ะ ค่ะบสนับสนุนในการเล่นการพนันเนาะค่ะ เด็กต่ำกว่า 18 ก็ให้มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะนะคะ คลิปนี้สิเหมาะกับเด็ก10 18 ปีขึ้นไปนะคะ ค่ะ แต่ว่าทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ แอดมินกะบอสนับสนุนให้ FC เล่นการพนันหรือว่ายุยงส่งเสริมนะคะ ถ้ามักก็เอาไปเป็นแนวทางค่ะ ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านค่ะ นี่คือแนวทางการเอาเลขเอาแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ คือแนวทางของเพิ่นนี่เพิ่นจะเอาเองถือเองค่ะซ่องเองเนาะค่ะสำหรับแนวทางของพ่อทัดนะคะ สิเข้าไปสัมผัสเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเห็นตัวใดในงวดนี้นะคะ เพิ่นเอาเพิ่นเห็นตั้งสองเห็นเด็กสามตัวเนาะค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับพ่อทัศน์
ะ
ครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อทัดคร้
โอ ย ขอัอนุญาตถ่ายหน้าตานำเด้อค่ะคุณพ่อ
บ ครับผม
ได้ยินข่าวอันแม่ออกเพิ่นเว้าให้ฟังว่าพ่อนี่ไปเอาเลขอยู่จอมปลวกไม่ยิ่งผีไม่ยิ่งบ่ค่ะ
ครับครับ
ได้ทุกงวดเลยบ่ค่ะพ่อ
ได้ทุกงวดครับ
ป๊าดเพิ่น
อ๋อคุณพ่อถือมานี่จักงวดนะครับ
แต่ว่าผมบ่ก็ได้ซื้อครับให้แต่หมู่ซื้อ
โอ้ให้แตะ
เอาพ่อบ่
ให้แต่
มูซื้อ
ซื้อ
พ่อเพิ่นบ่เล่นการพนัน
ชาวบ้านซื้อ
อืมครับผม
เอานี่ล่ะหมองหมาน
ผมบ่ได้
แต่ว่าเพิ่นมีเส้นของเพิ่น
ใจมันครับ
อืมครับเป็น
ครับ
สายบุญเนาะค่ะมักแบ่ง
มีเส้นคล้ายๆ
ครับ
ปันค่ะ
กันนะครับเนาะ
ครับ พ่อมาเป็นพ่อคำอยู่ในดวนนะครับ
เพราะแต่ปีกายนี่ครับ
ปีกายนี่
ครับ
โอ
ที่ผมพัฒนานี่ครับผมอยู่พัฒนา
้ ครับโอ้
ผมเลยย้ายมาอยู่นี่นะบ้านอยู่ที่
อ
ครับผม
ทางขวดไขวลง
โ
ืม
ไป
อ้ครับ
ค่ะค่ะ
ครับพ่อมักสร้างบุญสร้างกุศล
ผมเลยมา กินข้าวนำเนี่ย
ครับผม
อืม
วัดเขาว่างนี่แหละผมไปได้
เป็นคน
ค่ะ
วัดคนว่าคนฟังธรรม
สำบายใจดีบ่พ่อมาวัดมาว่างโอ้สำบายใจดีนะครับเนาะ
ความสบายครับ เป็นผู้ท่ายกคนนี้นะ <laughs> นำเพิ่น
ครับผมครับ
จอมปลวกหมองนั่นน่ะเป็นประวัติความเป็นมาจั่งใดพ่อ
ผมก็บ่ทันรู้เด้อครับเด้อแต่ว่าอาจารย์ก็ว่า มันมี แม่ยิ่งอันผู้หนึ่งอยู่แม่ยิ่ง
ไม่ยิ่ง
ครับ แม่ยิ่ง
แม่
บอก
ไม่
ยิ่งอยู่
สู่ฟัง
ยิ่ง
ในจอมปลวกบ่ครับ
ให้จอมปลวก
โอ
เป็นผีไม่ยิ่งแมันบ่
้
ผี
ครับ
ผี
แม่ยิ่งครับ
โอ
ไม่ยิ่ง้
มีแหวนมีกระจกอิหยังพุ่นล่ะเพิ่นเตรียมไว้หมด
โอ้
ออกมา
แสดงว่ามีคนเห็น
หากคนเห็น
โอ้
พ่อเห็นบ่ค่ะ
บางที่ก็เห็นมาเป็นแม่กับลูก
ครับ โอ้บาง
มา
อืมเอ้าโมเมนต์
แม่กับลูก
ออกมาให้เห็นเลยบ่พ่อ
ครับไม่เห็น
โอ้
มันมา ไว้วัดนี้นะครับ
ครับผม
แบบนี้ เราไม่เห็นเลย
เห็นยามเว้นถึงยามคืนพ่อ
มันเว้นครับตอนนี้บายตอน
ยามเว้นก็เห็นเลยบ่
โอ้ยกลางเว้นเลยบ่
นี้บายนี่ตอนนี้บายนี่
โอ้ชั่ว
ออกมาเห็นแล้วต้องทับ เงียบไปเลยครับ
โอ
พ่อ้เห็นกลางเว้น
บ่คนเห็นหลาย
อืม
แสดงว่าผีตายท้องกลม
เออเพิ่น
แม่นๆครับแม่น
มาบอกเลขจักเที่ยบ่ครับ อันที่มันเห็นกลางเว็น
บ่เคยมาบอกกันเว้นครับ
บ่ค่อยมาบอก
เป็นคนละคนบ่ครับคือเป็นคนเดียวกัน
เป็นคนละคนครับ
โอ้คนละคนนะครับเนาะ
คนละคน
โอ้
เพิ่นอยากออกมาสื่อสารเนาะเพิ่นอยากมาบอก
อยากมา
ครับผม
เพิ่นก็อยากได้โชคได้ บุญนำเพิ่นอยากไปเกิดบ่เพิ่นเคยมาหาเนาะ
ครับ นี่ละ
ครับผม
ทำบุญให้เพิ่นนี่ละ
ครับ
ครับผม
สร้างบารมีเพิ่นให้
ผู้มีบุญนี่ค่อยเหลียวเห็นพอไหว
เพิ่นมีกรรมในเวรเพิ่นให้
แม่นอีหลี
ครับผม
เพิ่นกรรมในเวรเพิ่น
ครับ
เพิ่นจะมากวนเฮานี่ล่ะมาบอกเฮา
คือ ครับ
บัดนี้ขออนุญาตถามหน่อยเด้อพ่อเด้อหม้องที่ที่พ่อไปขอโชคขอลาภทุกวันพระนั่นพ่อขอมาโดนบ่ครับขอมาหลายงวดแล้วบ่
ขอมาหลายงวดแล้วครับหลายงวดแล้วเด้อ
ขอแบบใดพ่อไปลูบเอาจังซี่
ไปลูบเอาแป้งไปทา
เอาแป้งไปทาเอ้า
แล้วก็เห็นโต
แป้งพ่อที่เห็นอยู่หั่น
นี่หัน
ครับ
พ่อเป็นคนทา
มันไปทาให้
ครับ
โอ้พ่อไปเอามื้อเช้าบ่ค่ะ
ก็ทาแล้วเขาก็ตัวเบิ่งเฮาเห็นหมดเด้ตัวเป็นตัวจริงแท้
โอ้สิขึ้นให้พ่อเห็นเลย
ขึ้นเลย
ครับ
มันก็ตายเลยนะ
ครับผม
เห็นคาตาเลย
ออกมาก็ว่าเลขบนเลขล่างจังซี่เขาสวนปั๊บเลยนะ
โอ
อืม้
อืม
ผมไปเต้นห้องโอ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวอัน
408กับ 08 80กับ 08อีหลีบัดเลขบนเลขบนซะเลขบนบัด
ครับ ครับ โอ
อืม้
ถือปั๊บเลย
ครับผม
พ่อสร้างบารมีโดยการบอก
อืม
ครับ
เขาเจ้าซื้อ
ครับ
ครับ
บอกคนซื้อ เพิ่นได้เงินมาเพิ่นก็มาซอยสร้างศาลา
มาสร้างกันครับ
ครับโอ้เป็น
สร้างใส่กัน
โอ้เพิ่นเฮ็ดอิหยังขอ
สะพานบุญ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่น
นี่บทนี้นะครับ
เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาใหญ่บ่พ่อ
สร้างใหญ่ครับ
โอ
อ๋อครับผ้ม
ผู้ที่มาได้โชคนำพ่อเพิ่นก็มาเฮ็ดหลังนี้ล่ะซอย
ครับ บริจาคช่วยกันตัวนี้นะ
โอ้ก็แสดงว่าอั่นพ่อก็ได้บุญอยู่เนาะเป็นสะพานบุญคือเก่า
ครับ
เป็นสะพานบุญ
อืมเป็นสะพานบุญ
ซ้ำเป็นสะพานบุญให้ FC เด้นี่
ครับแม่นอยู่ครับ
ครับ
มีเคยบ่ค่ะมีโอกาสแบบว่าตัวเลขที่พ่อไปขอมาจากจอมปลวกนี่เคยหลุดบ่
บ่ใครหลุดเด้ครับบ่ใครหลุดบ่พลาด
เปอร์เซ็นต์หลุดหน่อยๆ
ผมสองสามตัวนี่สามคู่นี่บ่พลาดเลยครับ
บ่พลาดเลย
แล้วก็ได้ซับหน้าซับหลังบ่พ่อ
ก็บ่ได้สับเลยครับ
ป๊
ตรงๆ
ตรง
มันก็ขึ้น
าด
เลยบ่ครับ
ต่อเลย
อื
ๆเอ้า
อ้าวฟัง
คันเฮา
มโอ
เราเด้อ FC
ออก 80
้ของแท้
บัดนี้ครับ
สิเฮาก็ 08โลด
เนาะ
ครับ
โอ้
สับกันนั่นล่ะ
เพิ่นเอาแบบตรงๆเลยเพิ่น
เอาแบบตรงๆเลย
ตรงๆเลย
อืม
บ่ได้เพี้ยนไปไสเลข
อืมครับ
ครับผม
คือเรานี่ก็เห็นแล้วว่า37อยู่นี่37นี่
อืม
เห็นมากเลย
เห็นสองตัวบ่พ่อ 37
ครับสองตัว
งวดนี้ป่ะพ่อ
ครับวันนี้
เห็นตัวไหนพ่อ
37ครับ
เห็น 37
37
มึงมาสอน
37เลยครับเด้อ
37
ที่พ่อไปขอเมื่อเช้านี่นะครับ
ครับมาสอน
37ตัวเดียวเลยพ่อ
ครับตัวเดียวเลย
เอ้า
โอ
เอามื้อเช้าเลยมา
พ่อ้ไว้ไปเห็นอยู่ตรงแป้งอะนะเป็น38
อย่างนี้นี่ละซื้อขึ้นไปเรื่องนี้แหละครับผมว่า
ซื้อขึ้นสู่ลงบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าเห็นตรงๆคือ 37
ครับ 37
37นะครับเนาะ
ฟันไปเลยครับ
อัน ขอถามซื้อได้ค่ะย่านเอื้อนบ่ถือ พ่อ
พอทุทัศน์นะครับ
พ่อสุทัศน์
พ่อ
พอทุทัศน์
พ่อสุทัศน์
สุทัศน์เอาละครับตอนนี้แหละครับ
พ่อสุทัศน์
ครับ
คนมีเส้นเนาะ
คนมีเส้น
ถูกจน
งวดที่แล้วเห็นตัวใดพ่อ
ชาวบ้าน
เห็น80 ครับ
แห่ขอโชคเนาะ
08
เห็น8008
ครับ
เต็มเต็มคือเก่า
งวดนี้
เต็ม
เลยแม่นบ่
พ่อเห็นเป็น
เลยครับ
โอ
37
้
37
37ครับ
โอ
สองตัวเท่านั้น้บ่พ่อ
ครับสองตัว
ผมมาสองตัวท่าน
ส่วนมากพ่อขอนี่ขอนำไอ้เศรษฐีไอ้อยู่นั่นเพิ่
ผมเอา
แม่ไม้บ่
นสิให้บนให้ล่างพ่อ
แม่ไม้ครับ ถือกันครับแม่ไม้ผม
ผีตายทั้งกลม
ครับที่ใต้ท้องกลมนะครับ
นี่แหละ ครับตอนนี้ผม
ครับ สิมักเพิ่นมักให้บนนี่เนาะ
ครับยังมาผมนี่
ผีตายทั้งกลม
ครับโอ
มีส้องคนมากัน
ครับ
พ่อไปขอแต่เช้าเลยป่ะพ่อ
ครับผมไปจะหันแล้วครับ จะหันแล้วเลยยังไปผู้เดียว
โอ้บ่ย้านติพ่อ
แต่ผู้เดียวมันต้อง ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้เดียวไป
โอ
ต้องมาห้ลายคน
อืม
ไปเงียบๆนิ่งๆเลยเนาะพ่อ
เงียบเลย
แสดงว่าเขามาดักเอาข้างนอกนี่
ข้างนอก
ล่อพ่อข้างนอก
คนถือกันไป
โอ
อื้
แล้วมาฮอดพี่กับมันโฆษณาเลย
ม
ครับผม
โอ้
ตึงเลยเจ้าเช่นเลยจะ เนี่ยบ้านเลย
หาเลยเนาะพ่อ
ว้าวไปเลย
ไปเลย
ชาวบ้านมารอเอาอยู่นี่เลยพ่อ
รอเลย
โอ
ว่าแต่จังหันแล้วพ่อไปเขาเจ้าก็นั่งท่า
้
นำขาเลย
แล้วเลยแม่นบ่จังหันท่าก็ท่าเลย
ชาวบ้านมารอเอาตัวเลขกับพ่ออยู่นี่เลย
ครับไปเลย
โอ
ไปแล้ว
้
มอไซค์ก็ขี่ไปแล้ว
ครับ
จากหันแล้ว
โอ
เพิ่น้ฟ้าวไปหาซื้อบ่พ่อ
ครับแล้ว ต้องซื้อตั้ง6
แสดง
ปี
เขาแม่นลอตเตอรี่บ่ยั่งล่ะเนาะ
นั่นรถมันซื้อ
ครับผม
ลาเลยเลยตัวนี้ซื้อ6 ปีเลย
ครับ
จังสิบ่เต็ม
อืมครับผม
แสดงว่าเขตนี้มีแต่เซียน
วันนั้นผมสิไปซื้อเนาะมันสุดท้ายแล้วว่าเลขตัวนี้มันเต็มแล้ววันนี้บัตร
ครับ โอ้
ครับ
มันลอตเตอรี่มันเบิด
08บ่ได้ซ้ำบัตร
ลอตเตอรี่พ่อลอตเตอรี่มันเบิด
มันเบิด
ก็เลยเป็นเต็ม
เต็มบัตรโอ้ย
โอ้โห
แย่ว่ะ
ครับผม ไปหาไสก็บ่ได้ลอตเตอรี่เบิดครับ
อืม
ยามมื้อคืนนี่ไปเข้าฝันได้เกี่ยวพ่อกันได้ไปฟ้องจัง
ก็เขาฝันนี่ครับเขาฝันดีครับ
ไปเข้าฝัน อืมส่วน
เป็น
ครับ ไปฝันส่วนมากฝันจังไดพ่อ
แม่ยิ่งแม่ใหม่เนี่ยเป็นแม่ใหม่ไปหาเรื่อยๆอยู่
เป็นแม่ไม้
ยังบ่ บังเกียจเท่าดอก
พ่อเคยเจอบ่ครับย่างเข้ามานี่
ครับผม
เราบ่เคยเจอครับ
ครับ
บ่เคยเจอ
บ่เห็นเจอแต่ว่าเว้นทีเดียวเลย
มันเจอเดียว
ยามคืนนี่บ่เข้ามาก็เลยบ่เห็นว่าซั่นเว้ย
บ่เข้ามาบ่เห็น
ครับผม
บ่เคยมาดูคือว่า
เออครับผมครับ
ครับ
เขามาผมก็นอนมัน อยากมาห่างมากจน
อ๋อครับผม
ซองปูนี่ล่ะ
เอามาเบิ่งปูเพิ่น
เขาก็บ่มีแห้งปูก็ได้
โอ้ เมื่อเช้านี้ได้37ที่พ่อ
37
37นะครับเนาะ
37ตัวเดียวโคโล
ครับ
ผมได้มา วันนี้มาหวดที่สามหวดนี่ล่ะ
ครับผม
งวดที่สามแล้วบ่พ่อนี่
หวดที่สามนี่
นี่งวดที่สาม
งวดที่สาม
ครับหวดที่สามแล้ว
ครับ
ครับ
คันว่าแม่นถือกนี่
ผมเริ่มใหม่แล้วหวดที่สามนี่
คันแม่นถือกนี่ได้แก้ได้บาเพิ่นบ่
ก็ได้บาอยู่ครับ
บาหยังค่ะ
คันเราเต็มใจบาเฮาก็บาคือกัน
โอ
อืม้
บาเฮามันสร้างวัดเล็กๆ
โอ้ก็คือการสร้างบุญสร้างศาลา
บารมีครับ
โอ
ครับสร้างใส่กันเลยครับ
นี่ก็เป็นบาเป็น้บุญแล้วนะครับเนาะ
พ่อบาสร้างศาลา
อืม ครับ
สร้างศาลา
อืม
ก็เลยฝากกันสร้าง ตามศรัทธาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ เพิ่นก็อยากทำบุญนำเฮาเพิ่นก็เลยมาบอกเฮา
ครับแม่นๆ
ครับผม
โดยการสร้างศาลา
อยู่ทางใดครับ อยู่ทางใดล่ะทางดอนบ่
อยู่อุดร โอ้ก็เป็นบุญเนาะครับเนาะที่ได้มาพอ
โอ้ดีๆครับครับ
พ่อสุทัศน์ครับพ่อทัศน์เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับคนมีเส้นครับ สามารถเห็นสิ่งลี้ลับย่ำกลางเว้นแสกๆได้
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณพ่อเนาะ
ครับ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 
พ่อหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะนี่คือแนวทางของคุณพ่อสุทัศน์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้บนได้บาเพื่อจะสร้างวัดสร้างว่าเนาะค่ะ FC ถ้าชอบน้ำพอสุทัศน์คนมีเส้นนะคะ กับดวงวิญญาณนะคะ เพิ่นก็ไปได้เลขมา เป็นแนวทางค่ะ37ค่ะ ให้กลับในเด้อพี่น้องป้องไป3773นะคะ แนวทางสำหรับพ่อสุทัศน์นะคะ ขอผีตายท้องกลมเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทางบ้านโชคๆมันๆค่ะ มีบุญได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างวัดว่าอารามน้ำกันเนาะค่ะ ค่ะท่านใด ก็อยากร่วมบุญน้ำปูก็ติดต่อแอดมินได้ค่ะ 0646348457 ค่ะ ในคลิปนี้ก็ให้สุกๆมันๆร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คน ในคลิปนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ โชคดีมีชัยให้ได้เฮกันตึมๆ ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาได้บำเพ็ญประโยชน์ให้สังคมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีงามๆค่ะ